เฟรม เฟรมเฟรมเอ้ย เฟรม ทำอะไร
เฮ้ย บักปอมมานี่ดิ
มัน
มานี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไม
อะไร
ชื่อคอนเสิร์ตโคตรหล่อขอเก๊กหล่อก่อน
กล้าพูดเหรอเฟรมะคิดเหรอว่าจะสู้พี่ได้อะ
ไม่เอาหน้า
ฮะ
ไม่เอาหน้า
เอ้าทำไม
ผมยังหล่อได้อีกนะเนี่ย
ก็เห็นเห็นกันอยู่นะเฟรม
ก็แต่ก่อนนะฮะถ้าเป็นแต่ก่อนนะผมก็ให้พี่นั่นแหละแต่ตอนนี้นะครับ
ทำไม
ผมเอาคืน
โอ้ ได้ข่าวว่าดัดฟันมายังไม่ถอนเลย
หกปีแล้ว
หกปีแล้ว
นี่คือสองคนจะแข่งกันหล่อ
เอ้า
เหรอ
ก็เรื่องปกติ
ก็เออก็ เออ เขาก็พูดถูกสองคนแข่งกันหล่อก็เป็นเรื่องปกติแต่ถ้าจะมาแข่งกับผมผมว่ามันเป็นไปไม่ได้
ทำไมฮะทำไมทำไมเป็นไปไม่ได้
เพราะอะไรครับเพราะอะไรฮะ
เพราะอะไร
อะไรนะ เพราะอะไรครับเพราะอะไรครับ ก็ก็แข่งไม่ได้ไงมันไม่มันไม่หล่อไง
ก็แข่ง ใช่ก็ไม่หลอกไงจะมาแข่งกับเราได้ไง
ผมต้องหล่อที่สุดสิพวกคุณต้องแข่งกับผมไม่ได้
เหรอ
เออ โอ้ เถียงกันต่อไป
แล้วแต่แล้วแต่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ครับผม
สงสัยมานานแล้วไอ้แล้วแต่นี่คืออะไร
เอาจริงๆไหม
เอาจริงๆนะ
พี่ก็ไม่รู้อ่ะ เพราะพี่พูดกันมาตั้งนานแล้วนะเพิ่งจะมากินก็ไม่กี่วันนี่แหละ
โอเคครับอ่ะ
แล้วแต่ช่วง
อ่ะ
นะ
ครับ
ต่อไปทำอะไรกันน่ะสคริปต์อยู่ไหนวะ
โอ้ย
ไม่มีสคริปต์ไม่มีคอนเสิร์ตนี้ไม่มีสคริปต์ครับผม
เอาละเอา
ต่อไปทำอะไรเนี่ย
ต่อไปนะฮะก็ เป็น part ที่
อะไรนะครับต่อไปทำอะไรนะ
อะไรนะ
งั้นจบแล้วครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ไม่ใช่
ผมได้ยินว่าซิปแตก
อะ
ไม่มี
อ๋อไม่ใช่ไม่เสื้อปิดว่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่
เอาเมื่อกี้พูดว่าไง
ไม่
ไม่มีบอกว่าแล้วแต่แล้วแต่เราอยากทำอะไรก็ได้เขาพร้อม
แล้วแต่ ทำก็ได้แล้วแต่
เขาลองมาสองปีแล้ว
ครับ
เออ
ครับ
นะฮะ
แต่ว่า ผมอยากโชว์หล่อก่อนอะ ยังไม่จบอะ
คือยังมั่นใจว่ารออยู่
มันยังไม่จบ
ยังมั่นใจว่าแบบยังไม่สุดไง
อ่ายังไม่สุดใช่ไหม
ยังไม่สุดไง
คือน้องเฟรมจะโชว์หล่อ
ครับ
งั้นพี่ขอโชว์ด้วย
ครับ
พี่ให้น้องโชว์ก่อนโอเคไหม
ได้เลยครับ
ไอ้นี่ไม่ต้องโชว์ไม่หล่อ คุณไปจับอะไรเขาอยู่นะ ว่าหล่อครับ
ไม่เป็นไรอันนี้เรา safety ดีนะฮะ เอาเป็นว่าน้องเฟรมใช่ไหม
จะโชว์ก่อนใช่ไหม
จะโชว์หล่อก่อนเหรอ
อ่ะ
ครับผม
แฟนๆน้องเฟรมอยู่ไหนครับ แแฟนๆโคตรหล่อนะฮะ เวทีนี้นะเฟรม
ขอบคุณครับ
เอ้าเอาเลยเหรอ
ขอบคุณพี่ๆทั้งสองคนที่มาร่วม
ทำไมมันไล่เราเอ้ยมันไล่เราไปเดี๋ยวไป
จะไปตอนไหนก็ตามใจ